ตาย
เอามาเข้ามาเข้ามานี่มาช่วยบอสด้วยไป
สู้เขา
ชุบเสร็จก่อน
เบียร์ไปแล้ว
มาละมาละตรงกลาง
มันปาระเบิดใส่บอลได้ปะ ปาระเบิดใส่บอลได้ปะ
ได้ปลาอะไร
I smell prey.
จะล้นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
กลักกลัก
เผาแม่งเลย
มาแล้วไอ้เหี้ยมันจะเรียกใคร
It's time for your sacrifice.
เฮ้ยไม่เอากูคนแรกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอสเอสทำไมเอส
Thanks.
มาแล้ว
ห่วงละ
พี่ต้องยิงมัน
เดี๋ยวพี่เหรอ
ใส่หมวกใส่หมวก
Face me, cowards!
เฮ้ยดัง
เอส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 
โอ้
โอ้โห
โอ้ความเหมือนหมาเลย เอ๊ะมันจับ
ที่อยู่ไหนกันเนี่ยฮัลโหล
อยู่กับบอส
เออ มันเล็งตัวผม
ชุบของ ไอเอสเอสรอเอส รอได้แล้วยิงยิงยิง
โอ้ย ช่วยด้วย
ยิงอยู่อ่ะเอสยิงอยู่ ยิงอยู่
อ๋อมันมีปุ่มให้กดอยู่
โอ้ย เฮียปืนนี่แข็ง ไม่ตอนตอนที่มันได้เอสอะ
ไปพี่
ยิงไม่ได้ตอนตอนที่มันยิงไม่ได้
ใส่เลือดใส่เลือดก่อน ร่างแรกนะ
เฮ้ยตาย ไอ้เอสเจ็บมัน
หัวอยู่หัวมา
พี่สองคนอยู่ไหนกันระวังหน่อย
พี่เขาอยู่อีกบอสมันกดออกได้นะพี่ไอ้ตรงหินแดงๆอ่ะกดออกได้
มาละ
ปาไฟใส่แม่งเลยเผาหมอยแม่งเลย
ตายแล้วตายแล้ว ล้างสองล้างสอง
เผาเผาหมอยเผาหมอยเผาหมอย
มีร่างสอง
เผาหมอย
ล้างสองตอนนี้ลูกแก้วกัน
เผาหมอยแล้วเผาหมอยแล้ว
The real hunt has only just begun.
ไม่โดนอ่ะ ไอ้ไอ้ลูกกระสุนหมดเอ้ย
มาข้างมาข้างห้องมีกระสุนอยู่เนี่ย
เอ๊ะไอ้เหี้ยมันมีอ๋อลูกแก้ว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 
เนี่ยตู้อะพี่มีมีของอยู่
ลูกแก้วอีกตัว
ตู้ตู้อะ
เอสเอสอีกตัวนึงเอส
อะไรเขาเล่นอะไรกัน
ตู้มีมีของอยู่
เฮ้ยเอสจะตายเอสรอก่อนจะตาย
โอเค
รอไว้รอ
ไม้ในตู้มีกระสุนอยู่
ปัญญาแปลไหม สู้อะไรอ๋อตู้ตู้
ตู้เสื้อผ้าพี่
ตู้เสื้อผ้า โอเคโอเคแป๊บ
เฮ้ย
อ๋อนี่อ๋อตู้อ่า
บูทแล้ว ไม่โดนไอ้สัตว์ไม่โดนก็
กูเอาของอยู่ แล้วของมัน drop ยังไงวะ
ฮ่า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 ไอ้หมามีเป๋
ของมา
พี่มีตัวยิงหนูมา
เอ๊ะ ไม่โดน
ของไม่เอาไม่ให้ ไม่ได้
ยิงแม่ง
ไอ้เหี้ยรัดคิวกูควาย
คือก่อแตกได้ป่ะของ
เอ้ยไปดูมาเพ่
อยู่บ้าน
ไปไปไปโยก
อยู่กันไอ้เหี้ย
เอา
เอ้า
หมดเวลาแล้ว
รัดคิวกูนะ
อะไรอ่ะ โอ้ย
หมดก่อน
หามเงยกว่าจะเท่เหรอ
เรายิงช้าไปไง อ่ะปาไปลงนี่เลย
เออ ไปดีกว่าที่เดิมดีกว่า
เอายิงช้าเกิน
มีตัวนะพี่
เดี๋ยวจัดให้
บ้าน
Watch out!
เล่นกระสุนสมุนเลยกู
ฝั่งนี้ก็มี
โอ้ลงมาแล้วมีหมอกด้วย
เออไม่ได้ของแล้วยังหม่ำ
ตรงไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นนะพี่โอ้ย
เออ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 
รอสักครู่
มัน
โอ้ย
วัยรุ่น
ยิงปูคนสวยเฮ้ย
หนูติด อ๋ออ๋ออ่ะอ่ะติดติดติด
อืม ยิงอยู่ครับคนสวย
ขอบคุณค่ะ
รอสักครู่รอสักครู่ฝั่งชุบก็มีนะหมาป่าทิ้งของ
เออ
มองไม่เห็นเลย
ยังไม่ได้เก็บเลยนะคนเก็บของนี่เก็บสมุดเกลี้ยงเลยนะ
อืม ไม่มีเข็มอ๋อมีเข็มฉีดยาอยู่เล่นแม่งเลย
นี่มีกระสุนในเล่นยา
ตรงข้ามใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋ออยู่ตรงห้องน้ำพี่ตัวหนึ่ง
โอ้ย
ตรงน้ำเหรอ
ห้องน้ำเนี่ย
Watch out!
ใช่ครับ
ไม่มีกระสุนอยู่
ตัวหนึ่ง
อ้าวมันหนีแล้วอ้าวมันยิงหมาป่า
พี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ย
หลังห้องน้ำวะ
เดี๋ยวแตกเลยหมาป่ากู
ใช่ค่ะ
เอาไปเข้าหน่อยเข้าหน่อยทำไมเบอร์สาม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เข้าไปได้เบอร์สาม
หมาป่าโดนแกล้ง
โอ้ย อ๋อโดนตัวไหนไม่รู้
ตัวฝั่งข้างยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหโดนตัวเสือกเอ้ย
เล่นยากแล้ว
มีเสือกนี่คือเนี่ยเดี๋ยวต้องไปชุบว่ะ
เอ๊ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อือหือ
ไอตัวเออไอตัวนี้แม่งนั่งอยู่ตรงนี้ก็ว่ามันยิงจากตรงไหนวะ
แอบ
มันเลวจริง
แหมเนียนเกิน
ๆเลวมากมันเลวมาก
โอ้ย
ปวดว่ะไม่มีม้าด้วยอ้าว
เฮ้ย ดูแล้ว <coughs> ตอนหนังสือยังไม่แดงเลยมีวง
ค่านิยมเอ้ยเก็บรถไว้เยอะนะส่งให้กันนะ
เชี่ยมีลงที่ชุบ
เก็บรถไว้เยอะ ตายแล้ว
อย่าเห็นกู
ข้างหน้าคนเดียวข้างหน้า
ตาย
อย่าเห็นเกอร์ไม่เป็นไร
ขวามือขวามือ
กูอยู่นี่เห็นกูแล้ว
เฮ้ยเน็ตกระตุกเน็ตกระตุกเนี่ยว้าไปเนี่ยมัน
ไอ้ตรงที่ชุบเนี่ยเต็ม
เฮ้ยเอสทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยยี่สิบวิเอสเร็วเร็วไม่ทันเลยเอส
น่าน่าจะทันอยู่หน้าล็อบบี้นะคิดว่า
เออน่าจะทันอยู่นะล็อบบี้ด้วยกันนะเฮ้ยมาทำมาเอสอย่าสนใจมันพวกนี้มัน
เอ๊ะ
I'm recalling a teammate.
พวกปรสิต ขอบคุณครับ
ยังไม่จบเลยมันยิงก่อนทำ
เมื่อเกิด
Thanks.
ไง
เรือเลยเรือเหลือ
<laughs>
อืม
เออ
ใช่ไหมเต็มเลยนะระวัง
ตายต้องปกติตรงไหนอะเฟรมตรงไหน
เมื่อกี้มันยิงกันเต็มเลย
เสีย กูเลย
โอ้ในบ้าน
คุณเอสมีตัวคุณเอส
เฮ้ยเบียร์มาเร็ว
หมดหมดเหลือข้างในข้างในแล้วข้างล่างตัวนึง
ข้างนอกก็เต็มอยู่เนี่ยข้างในอะไรเนี่ยตกรั่วเลยกู
ข้างในตัวนึง ด้วยเหลือข้างในตัวนึงระวังด้วย
ใครตายใครตาย
ออกแล้วพี่โด
ว้าอีกตัวนึง
หมด
ขามาขาเข้ามาเบียร์เบียร์เบียร์นี่เบียร์นี่
สามตัวมันร่วงหมดแล้วเหลือแค่ตัวเดียวตัวนั้นอยู่ไหนไม่รู้
ครับโอเคครับ เร็วมาก
นี่นี่นี่
Watch out! Watch out!
บ้านนี้บ้านนี้
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวจัดการให้ ตัวอยู่นี่ อยู่ชั้นบน มักหัวแล้วอยู่ชั้นบน
อยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้มือล้างมักหัว
เรามา เราตรงนี้เรา
เกือบไป
ไม่ผมรอยเท้ามันไง
เกือบไปแล้วอยู่บนหัวเราเนี่ยแหละ
นี่วุ่นวายมาก นี่อ้วน
ขอกระสุนหน่อย
ไม่มียาเลยว่ะ
ยามีอยู่
เฮ้ยเบียร์เบียร์มานี่เบียร์มานี่มาข้างล่าง
เอ้ย หายแล้ว
เบียร์มาข้างล่าง
ต้องเข้าวงไอ้
ข้างล่างมันใหญ่อยู่ครับ
มันมา
สัตว์ต้อง
ข้างล่าง
ว่า
เข้าวงใช่
เบียร์อยู่ไหนเบียร์อยู่นี่เบียร์นี่
มานี่พี่
ครับอันนี้ครับยาครับ
ครับ
อยู่นี่อยู่นี่
Enemies ahead!
ไม่มีไม่มีอันที่แปลงร่างเลยวะ
เอ้าเบอร์สี่เขาไม่ได้เกิดเหรอ
ใช่พี่หนูเกิดไปแล้ว
อันโบคนสวยตาย
เชี่ยไฟไหม้กูยังแหม่ม
ไง รอบ
อันโบ <laughs> เป็นโลหินนัมเบอร์วัน
โดนระเบิดไปแล้วไอ้ลูกหมา
ไปดิ ไปนี่ไงนี่ไงเปิดประตูสู่เขาพระวิหารเอ้าเปิดไม่ได้เอ้า ประตูไม่ได้ด้วย
เฮ้ยตัวเดิมไม่ใช่เหรอ
แอบไว้แอบไว้
มันจะลงมาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ ยังน่าจะชุบทันอยู่
เฮ้ยต้องเข้าวงว่ะ
โอ้สะพานสะพานสะพาน ชิบหายเข้าวงไหนวะเนี่ย ยาก็ไม่มีวงมาแล้วด้วย
ปัญญาปัญญาด่วนเลยปัญญาด่วนเลย
รถรถรถมีรถอยู่มีรถอยู่
มาเปล่า
มีรถไหม
มันขับ
มาแล้วมาแล้ว
มารับหน่อย
ม้ามาพี่เออมันหมามาไม่ใช่
ขับม้าเอาขับม้าเลยขับม้าตัวนี้เอาเลยรถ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 อยู่ไหน
หมากำลังวิ่งอยู่
เออ เออ
เว้ยอะไรเข้าวงนี่เฮีย
เรามารับหน่อย
แม่เข้าวง ดูดิดักเขาเต้น
เอาเบียร์เอ้ยเบียร์อยู่ไหน
ไม่ได้ละพวกนี้ไม่เข้าวงดัก
เออไม่ได้
ที่สุดท้าย
เบียร์
อ๋อตอนนี้มานี่เวอะไรนะมันแปลงร่างแบบกลับคนเหมือนคนน่ะไปไวขึ้น
เออ